เอ้โซ่ แล้วอยู่มโลมาจู่ชก แล้วทุกมอกหมูกะลอ แล้วแต่แม่บอกปอไว้ตกโลกเส้น ปะนี่ปีไปหยิกเหยียดแลนว่าน้องนะไอ้ลูลา
No, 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 no.
แล้วดูหน้าผู้ชายแล้วหันมาดูหน้าเจเดี๋ยวโอ้ my god พี่มันต้องเป็นพรุ่งนี้อะครับ มาคนเดียวใช่ไหมครับ
สี่ทุ่มได้นะ
ถ้าตอแหลบ้านรวยไม่นะครับ เพราะเห็นหนูเห็นเดินมากับแควนข้างหลังค่ะ จำไม่ได้เลยจำไม่ได้จริงๆ
สี่ทุ่มได้นะ
พี่น้องครับโดยความที่พวกมันเป็นเด็กที่พ่อเฒ่าเลี้ยงมาพ่อเฒ่าจะบอกว่าถ้าห้าคนยิ่งนะห้าผู้ยิ่งที่จะมาเป็นเมียเราอะต้องดูที่หน้าผากเคยหน้าผากเย้ยแสดงว่าไอ้นั่นเย้ยถึงผู้ชายอะผู้ชายถ้าสมมติว่าหูตึงกันไอ้นั่นจะเย้ย เดี๋ยวต้องถามพี่ไพเรื่องนี้ใช่ไหมพี่ไพ พี่ไพ ใช่ไหม
อะไรนะ
พี่ไพ แหละที่เขาหูตึงขึ้นมาแต่ไม่ใจหูตึงอย่างเดียวนะผู้ชายอ่ะถ้าผู้ชายในเคยเย้ยนะ ส่วนมากเสียงจะเย้ยด้วยคนนั้นอ่ะ
ว่าเพลอสิฮะเดี๋ยวเรียกผีมาให้น้อง
กูเกิลนำทางไปซีคอน
นี่สิริไม่ใช่กูเกิล เธอยังไม่ลืมมือถือเครื่องเก่าอีกหรอ
เปล่ามันชินสิริไปซีคอน
กูไม่ไป กลับไปใช้กูเกิลเถอะ คงคุ้นเคยกันดี
น้อง
อย่างนี้เท้าชี้ขึ้น
ตำรวจพี่ตำรวจ เฮ้ยตำรวจคุณ
โอ้โหมึงมีปัญญาแดกมึงแดกไปเลย กินกินไปเลย ฟรีหมดนะตรงนั้นนั่งตรงโต๊ะฟรีหมด นี่มึงก็กินฟรีหมดเลย ใครกินผักเยอะชอบกินผักกินขนมจีนได้มาร้านยายติ๊ดรับรอง ไม่ผิดหวัง นี่หวัดดีสี่ภาคเลยอย่างนี้ นี่ยายติ๊ดโคตรขนมจีน จังหวัดราชบุรี <laughs> เริ่มมาขายขนมจีนได้ยังไง แหมมึงถามนี้กูจะตอบยังไงดีวะ จากที่กูแย่กูไม่มีมืดแปดด้านเลยกูมาขาย
ย่อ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 
อ้าวสายย่อมาอีกแล้ว
ย่อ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 
หิวข้าวจังเลยวันนี้นานๆทีได้มาแบบ
พี่คะ สั่งได้คะเมนู
อุ้ยเด็กเสิร์ฟหน้าคุ้นมากเลยครับเนี่ย
พี่ยังคุ้นหน้าหนูอีกเหรอคะหนูเปลี่ยนหน้ามา3
ใช่
รอบพี่ยังคุ้นหน้าหนู
ไม่คุ้นเราเคยทำงานที่ไหนมาเนี่ย
ก็ทำแถวรัชดาพัฒนาการ
เคยขึ้นงานกับพี่ป่ะ
เคยขึ้นค่ะ
บูป่ะบูป่ะบูป่ะ
มีพวกเพื่อนพี่ด้วยนะคะ อย่าให้หนูกล่าวชื่อนะคะ
อุ้ยอย่าเลยเดี๋ยวฟ้อง
คนอื่นแค่กดปุ่มห่วงใยแต่ผมโอนไวนะบอกก่อน
ถ้างานโอนค่าครีมให้ก่อน แล้วก่อนนอนจะบอกว่าห่วงใย
ชีวิตแม่ก็คือรวยมาโดยตลอด
ไม่เคยลำบากนะ
ถึงปัจจุบันก็ไม่เคยลำบาก
ก็ไม่เคยลำบากตอนแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
คืออ๋อคือแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
ใช่
คนปัจจุบัน
คนนี้อยู่นานเลย
คนนี้เหรอแม่
คนนี้
คนนี้คือคนที่เลี้ยงดูแม่
10 กว่าปีแล้ว
ให้เงินแม่ใช้
ใช่ไปอยู่บ้านเขาเลย
แม่ไม่ให้เงินเขา
เราไม่มีบ้านเราไม่มีเงิน เราไม่มีบ้านอยู่
เอาแล้วแม่บอกว่าแม่เป็นคนรวย
อันเนี้ยนะคนถามเข้าใจผิด
น้ำยานโควิดบอก
ย่านจะต้องให้สิบย่าน
ก็มีวิธีป้องกันเด้
ป้องกันยังไง
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวัน
มึงตายอีหยังนี่
โดนจับตำรวจจับโดนนมเลย
โอ้ยคุณ พูดให้มันดีๆกว่านี้หน่อย เขาไม่มาอนาจารคุณอะไรตรงนี้หรอก
แล้วพี่โดนหน้าอกหนูจริงไหมคะ
ผมไม่รู้
ตอนไม่รู้ที่อย่างนี้ไม่รู้
คุณจะมาโวยวายว่าตำรวจจับนมคุณได้ยังไง
อ้าวก็มันโดนเลยอะถึงจะเป็นฟองน้ำ
พยานเยอะๆเลยเนี่ยเขานั่งกินข้าวเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เขาไม่มาเป็นพยานให้พี่หรอกว่าเขาก็ไม่อยากยุ่งกับตำรวจเหมือนกัน
ไม่มีหลักฐานคุณมาโวยวายผม
อ้าวไม่มีหลักฐานเราใช่มันจะมีหลักฐานได้ไงล่ะเล่นมายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วจับอยู่เนี้ยโดนหน้าอกอะทำไมถึงฟองน้ำแต่มันก็เป็นนมปะถึงไม่สวยแต่ก็เป็นผู้หญิงปะ
โอ้
โหดู
สวยกว่านี้ยังไม่อยากเข้า
โอ้หล่อกว่านี้ก็ไม่เคยได้แอมหนูเหมือนกันแหละเพราะหนูไม่เอาผู้ชาย
เอารถไว้
ไม่เอาหนูจะไปโรงเรียนโลกเอาปอไปสั่งมาไม่มีหนูจะไปโรงเรียนโลกหนูไม่ได้เรียนแล้วพี่มาอะไรอ่ะอย่ามาพูดมาก
ก็มึงเอาตังมาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็นี่ไงมึงก็เอาตังมามึงก็เอาไข่ไป
有人。
哎呦我的妈！
你别笑。
เราจะจากกันไปแล้วนะครับพี่ จากไปยังไงทุกคนคิดถึงนะครับจากไปด้วยเงิน1,000ทุกคนจะต้องคิดถึงเราแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะต้นยอดเลี่ยงรู้จักไหม ผัดมันก็ร่อยเลี้ยงเคยก็ร่อยทำห่อหมกก็ร่อย เลี้ยงเทก็ร่อยนี่ยอดเลี่ยงมาเอาไปผัดกินกันมั่งมาเอาไปกินมั่งนะนี่ยอดอ่อนมานี่นี่ นี่